สวัสดีครับมาดูอนันตโชคกันนะครับ งวดประจำวันที่16 เมษายนนะครับ นี่เด้อ นี่ งวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้ว เข้า8นะตรงนี้นะ งวดนี้มี73เด้อ แล้วก็อาจารย์สหทรัพย์ งวดที่แล้ว เข้า36นะครับงวดที่แล้วตรงนี้นะ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าเด่น6นะครับ เป่าตุงปะ เป่าตุงตรงนี้นะ เป่าตุงงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เป่าตุงงวดที่แล้วไม่เข้านะ งวดที่แล้วเข้านะครับอาจารย์สมาน งวดที่แล้ว อาจารย์สมานเข้าที่6นะครับ งวดนี้ชนกันที่7ตัวเดียวเนาะ ชน7ชน7ตัวเดียว งวดที่แล้ว ชน89ไม่มา ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้ว เข้าเลข3งวดที่แล้วเลขท้ายอันนี้ไม่เข้านะครับรางวัลที่1ตลับเลข งวดที่แล้ว ไม่มีนะครับ ไม่เข้า ซองรวยทรัพย์ก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็งวดที่แล้วหลุดเหมือนกันนะครับนี่ เยอะขนาดนี้ยังหลุดนะครับ บางทีเรามั่นใจเกินก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็หลุดนะครับงวดที่แล้ว ตรงนี้เข้านะเข้า63 5เซียน ตรงนี้หลุดนะครับงวดที่แล้วนี่5นักคำนวณ งวดที่แล้วหลุดเฉยเลย ที่เด็ดจากริมโขงก็หลุดนะครับงวดที่แล้วไม่เข้าจับคู่ รวยเนี่ย แหวกฟ้าคว้ารวยนี่ก็ไม่เข้างวดที่แล้ว ตรงนี้เข้านะครับตรงนี้ งวดที่แล้วเข้า87นะครับงวดนี้มี3กับ7เนี่ย ตรงนี้ไม่เข้าเข้าเลขเด่นเลข3อาจารย์บัวขำอ๋อลืมดูตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้า36ตรงนี้นะเยอะแยะ เข้าตัวเดียว อันนี้ไม่เข้า งวดที่แล้วไม่เข้า อันนี้ก็ไม่เข้างวดที่แล้ว ใครติดตามตรงไหน ว่ามา เอสจะพยายามให้เต็มที่เลยนะ นี่ แอดตามตรงนี้นะ1479นะครับ แอดตามงวดที่แล้ว เข้าไปที่เลข8นะ แต่ไม่มี87นี่แอดตามตรงนี้1479ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้วเข้านะเข้าเด่น3เข้าไปที่36งวดที่แล้ว โอเคงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว อาจารย์พิชิตงวดที่แล้วไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุดมี29นะ งวดที่แล้วไอ้ไข่ไม่เข้านะครับ ไอ้ไข่ไม่เข้าเข้าเลขเด่น7กับ8นะงวดที่แล้วงวดนี้9027คำชะโนดก็ไม่เข้านะงวดที่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่เข้า ทางเต่าหับงวดที่แล้วเข้านะครับเข้า63อาจารย์เด็ดงวดที่แล้วเข้าไปที่7กับ8เลขเด่น แต่จับคู่ไม่เข้า เลขดาราก็ไม่เข้างวดที่แล้ว อันนี้ก็ไม่เข้านะ ดูที่งวดนี้จะกลับมาเดินไหม ฟันธงเลขออนไลน์งวดที่แล้วเข้า36นะครับ ฟันธงเลขออนไลน์งวดที่แล้วเข้า36เลขเงินล้านนี่ก็เข้าดีนะครับงวดที่แล้วเข้าทั้ง36และ87ครั้งเลขงวดที่แล้วเข้า36นะครับ ตรงๆงวดที่แล้วเข้าเลขเด่น78อันนี้รวยฟ้าฟาดงวดที่แล้วก็ เข้า63อาจารย์นัดก็เข้านะครับ เฮ้ย อาจารย์นัดงวดที่แล้วไม่เข้า นี่งวดที่แล้วนะ นี่งวดที่แล้วเข้า36นี่ก็เข้านะ นี่ไม่เข้า ไม่เข้าเลขเด่น นะ อาจารย์ปัญญาพลงวดที่แล้วเดิน2ตัวเลยเข้าทั้งสองอย่างเลยนะครับ ถ้ามรกตหลุด เขียนยอดเข้าไปที่6นะครับงวดที่แล้ว6วันนี้650อาจารย์โอหลุดนะครับงวดที่แล้วเชียนโอ ไม่หลุดนี่หว่า นี่เชียนโองวดที่แล้ว เชียนโอเข้านะครับงวดที่แล้ว ไก่จิกเงิน ไม่เข้า คนมีโชคงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ใครติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ